กราบขอพร มหาเทพครุฑาราชบดี เข้าชมโบสถ์หมื่นยันต์คำสอนแก้ดวงตก ต้องคุณไสย วัดประยงค์กิตติวนาราม หรือวัดหลวงพ่อเพชร เดิมบริเวณตั้งวัดเป็นป่ากก และบ่อปลาซึ่งพระอาจารย์เพชรได้ธุดงค์มาปักกลด ณ สถานที่แห่งนี้ต่อมาศิษยานุศิษย์ได้แนะนำให้รู้จักกับเจ้าของที่ดิน คือคุณประยงค์ และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาจึงได้บริจาคที่ดินจำนวนสองไร่ เพื่อตั้งสำนักสงฆ์ โดยอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณกิตติ ซึ่งเป็นลูกชาย ด้วยเหตุนี้จึงใช้ชื่อว่าสำนักสงฆ์ประยงค์กิตติวนาราม ต่อมาได้รับสถานะเป็นวัด สิ่งโดดเด่นของวัดคือพญาครุฑ ตั้งอยู่หน้าวัดและอุโบสถขนาดใหญ่สีครีม ซึ่งสร้างเสร็จราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นอุโบสถจัตุรมุข วัดมีรูปปั้นพระมหากัสสปะ และรูปปั้นหลวงปู่ทวดขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีพระศรีอริยเมตไตรปิดทองทั้งองค์ด้วยทองคำแท้ คาถาบูชามหาเทพครุฑาราชบดี ท่องนะโมสามจบ ครุฑาเทวราช ราชาเวหา อิทธิฤทธา อิทธิเดชานามะอุสามจบ
สายมูต้องมี วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai ออกแบบโดยศิลปินนักวาดชั้นนำ และเข้าพิธีเสริมมงคล เพิ่มพลังบวกให้กับคุณ โหลดเลยวันนี้ที่แอปพลิเคชัน Mthai